สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกาแฟดาว Dao Coffee กาแฟดำ Instant Coffee กาแฟจากที่ราบสูงโบลเวน แขวงจำปาสัก สปป.ลาว นี่นะครับ ซองใหญ่นี้ครับ มีซองเล็กอย่างนี้นะครับ ห้าสิบซอง แต่ละซองน้ำหนักสองกรัม ซื้อมาราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ซื้อที่สปป.ลาวเลยนะครับ ผลิตโดยบริษัท Dao Coffee Factory จำกัด เมืองบาเจียงเจริญสุข แขวงจำปาสัก สปป.ลาว กาแฟดาวแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อยนะครับ คราวนี้เราชงแบบร้อนให้ดูก่อนเลยนะครับ กาแฟดาวหนึ่งซอง สองกรัมนะครับ น้ำร้อนมันจะจัดเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็น Dao Coffee หนึ่งซอง สองกรัม น้ำร้อนมันจะจัดเลยนะครับ แปดสิบมิลลิลิตร โอ้ กาแฟหอมเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Dao Coffee อร่อยรสชาติถึงใจ Dao Coffee เอิ่นว่ากาแฟดาวก็ได้ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ